สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้เราจะไปลองจัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันนะครับ หลังจากที่มีคนขอเข้ามาเยอะแยะมากมายครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้จัดของ เอส ซี จี เมืองทองไปแล้ว บี จี การท่าเรือแล้วก็สิงห์เชียงรายนะครับ ในคลิปนี้มาถึงของบุรีรัมย์กันบ้าง ใครอยากดูทีมก่อนหน้านี้ก็ไปย้อนดูกันได้ในคลิปเก่าๆนะครับ และย้ำอีกครั้งอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม และผมก็ลองจัดเล่นๆ ซึ่งแฟนฟุตบอลก็สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับการลองจัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด อย่างที่ทราบนะครับในปีนี้บุรีรัมย์เนี่ยเขาได้มีการเปลี่ยนระบบการเล่นจากหลังสามมาเป็นหลังสี่ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยหลังสามของบุรีรัมย์เริ่มตื้อๆนะครับ เลยมาใช้หลังสี่ ซึ่งยังไม่ดีสักเท่าไหร่ในช่วงต้นฤดูกาลนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยกับระบบหลังสี่ของบุรีรัมย์เพราะมองว่าไม่ค่อยเหมาะ เพราะบุรีรัมย์ใช้หลังสามมาโดยตลอดและผลงานดีประสบความสำเร็จมากมายนะครับ แต่ไปดูในรายละเอียดต่างๆ เออผมมองว่า บุรีรัมย์เนี่ยในซีซั่นนี้น่าจะเหมาะกับระบบหลังสี่มากกว่านะครับ และระบบหลังสี่เนี่ยมันยืดหยุ่นกว่ารวมถึงสามารถส่งตัวรุกได้เยอะกว่าด้วย ก็ เลยน่าคิดว่าน่าจะเป็นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ สี่กองหลัง สองกองกลาง สามตัวรุก หนึ่งหน้าเป้านะครับ ไปเริ่มตำแหน่งผู้รักษาประตูก็คงจะต้องเป็นพี่แชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับ นักเตะซีเนียร์ประจำทีมเลย ฝีไม้ลายมือของพี่แชมป์ยังคงโดดเด่นและมีความนิ่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้จะอายุเยอะแต่เขาก็เก๋าประสบการณ์นะครับ อารมณ์แบบนอยเออร์เมืองไทยสำหรับพี่แชมป์นะครับ ก็ถือว่ายังคงยึดมือหนึ่งได้อีก สองสาม ปีอ่ะ เพราะว่าเขาก็อยู่กับทีมมานานแล้วฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้ตกอะไรเลยนะครับ ยังสามารถอยู่ในมาตรฐานที่ดีนะครับสำหรับพี่แชมป์ศิวรักษ์ กองหลังสี่คนไปเริ่มที่คู่เซนเตอร์ก่อน คนนึงเนี่ยผมมองว่าก็คือเรนาโตเคอริสกองหลังชาวโครเอเชียที่คว้ามาและเขาบอกว่าในเกมอุ่นเครื่องเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ มีทักษะการอ่านบอลแล้วก็ลูกกลางอากาศดี คนนี้ยืนแน่นอน ส่วนอีกหนึ่งคนผมก็เชื่อมั่นว่าเป็นพี่โย่งพรรษาเหมวิบูลย์นะครับ เพราะดูจากรายชื่อคนอื่นๆเนี่ยผมมองว่าพี่โย่งพรรษามีประสบการณ์ที่ดีกว่า แล้วก็มีความนิ่งมากกว่า คู่เซนเตอร์นี้ใหญ่ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นลูกกลางอากาศพร้อมที่จะหม่งป้องกันประตูแน่นอน รวมถึงขึ้นไปหม่งลุ้นทำประตูนะครับ คู่เซนเตอร์ระหว่าง พรรษาเหมวิบูลย์กับเรนาโตเคลิสขณะที่แบ็กซ้ายสัตลักษณ์ไหประโคนผมว่าน้องพีจองแน่นอนนะครับเพราะในฤดูกาลนี้ได้เล่นในตำแหน่งนี้เยอะพอสมควรเล่นเกมลุกมันแต่น้องพีต้องปรับในเรื่องของเกมรับเพราะว่าบางทีก็ลงมารับไม่ทันนะครับแต่ระบบนี้เนี่ยผมมองว่ามันจะช่วยสัตลักษณ์ได้อีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังด้วยขณะที่แบ็คขวานี่ผมมองว่าเป็นนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมแน่นอนนะครับเป็นแบ็คขวาทีมชาติไทยแบ็คขวาอาชีพเติมเกมลุกมันแล้วก็มีพละกำลังที่ล้นเหลือจริงๆอันนี้เป็นแผง back four นะก็คู่เซนเตอร์เคลิสกับพี่โย่งพรรษาซ้ายสัตลักษณ์ขวานฤบดินทร์นะครับ กองกลาง คนแรกที่ผมคิดว่าจะได้ลงเนี่ยก็คือน้องเกมรัตนากรใหม่คามิ เป็นเด็กปั้นของบุรีรัมย์ที่ได้โอกาสเยอะอย่างมากในช่วงหลังนะครับและเขามักจะจับถูกจับไปเล่นในหลายๆตำแหน่งครับไปเล่นปีกไปเล่นวิงแบ็คขวาหรือไปเล่นกองหลังสามคนอะไรบ้างแต่ตำแหน่งที่แท้จริงของรัตนากรเนี่ยคือมิดฟิลด์ตัวรับนะครับซึ่งผมก็มองว่าด้วยความที่น้องเขามีความขยันเนี่ยและ น่าจะมีการพัฒนาฝีเท้ามากขึ้นในช่วงที่ฟุตบอลไทยไม่มีแข่งขันก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวหลักของบุรีรัมย์ในแดนกลางนะครับสำหรับรัตนากรใหม่คามิก็ปรับในเรื่องของลูกประสบการณ์ลูกขยันนะมีแล้วส่วนที่จะมาจับคู่กับรัตนากรก็ต้องเป็นอักบ้าอิสมาตุนเยฟใช่ไหมกองกลางอุซเบกิสถานที่ทีมคว้าตัวมาแต่ยังไม่มีการเปิดตัวเพราะว่าอยู่ในช่วงกักตัวอยู่ซึ่งผมไปดูสไตล์ของอักบ้าเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเป็นคนที่สามารถเชื่อมบอลได้ดีแล้วก็มีทักษะการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมรัตนากรตัดเกมอักบ้าเป็นคนเชื่อมเกมหรือสวิตช์บอลซ้ายขวาหรือจ่ายทะลุช่องก็โอเคและทั้งคู่เนี่ยมีจุดเด่นคือเรื่องของพละกำลังนะครับ อ่ะกองกลางสองคนแล้วใช่ไหมอ่ะไปดูในส่วนของตัวรุกกันหน่อยสามคน เอามิดฟิลด์ตัวรุกตรงกลางก่อนผมเนี่ยต้องคนนี้แน่นอนครับกีดี้คันยุคที่เพิ่งคว้าตัวมานักเตะชาวอิสราเอลแล้วโชว์ผลงานได้ดีนี่ยิงประตูในเกมอุ่นเครื่องได้แล้วและอีกอย่างครับกีดี้คันยุคเป็นนักเตะที่ถ้าเกิดได้รับอิสระในการเล่นเขามักจะโชว์ผลงานได้ดีนะครับและผมมองว่าเขาเหมาะกับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกแน่นอนนะครับสามารถที่จะลากบอลไปเองลากไปยิงหรือทำชิ่ง หนึ่งสอง ได้คนนี้น่าจับตาและเป็นความหวังหวังใหม่ของบุรีรัมย์ในแนวรุกอย่างแท้จริงนะครับปีกซ้ายผมให้สุประโชคสารชาติเพราะว่าสุประโชคสารชาติเนี่ยเป็นนักเตะที่ลากตัดเข้าในมายิงได้ดีและตำแหน่งแบบนี้เขาก็ถนัดอยู่แล้วนะครับอีกอย่างพอซ้ายของบุรีรัมย์เป็นสัตลักษณ์กับสุประโชคผมก็เชื่อว่าคู่ต่อสู้เนี่ยคงไม่กล้าที่จะเปิดเกมรุกแน่นอนก็ต้องเน้นเกมรับเพราะทั้งสัตลักษณ์และสุประโชคเนี่ยโอ้โหเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยค่อนข้างสูงผมเชื่อว่าทางฝั่งซ้ายจะเป็นคู่นี้ประสานงานกันนะขณะที่ทางฝั่งขวาผมเชียร์น้องแบงค์สุพนัทเหมือนตา ในตำแหน่งปีกขวาและ คอยสอดขึ้นไปช่วยกองหน้าผมคิดว่ามันถึงเวลาที่น้องแบงค์จะต้องได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วเพราะเขาได้รับคำชื่นชมว่าฝีเท้าเก่งเกินวัยอนาคตทีมชาติไทยมีโอกาสไปเล่นฟุตบอลยุโรป แต่สิ่งแรกนะครับน้องแบงค์ต้องได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมลีกเป็นตัวหลักให้ได้ก่อนซึ่งปีนี้เนี่ยมันต้องถึงเวลาจริงๆถ้าน้องแบงค์จะต่อยอดแล้วมันถึงวัยแล้วนะครับซึ่งผมมองว่าผมเชียร์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาให้เป็นตัวจริงของบุรีรัมย์เลยในตำแหน่งตรงนี้นะครับแล้วก็มีการประสานงานกับนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมผมเชียร์จริงๆ ส่วนกองหน้า ผมเลือกน้องอาร์มศุภชัยใจเด็ดก่อนเชโปวิชเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมชื่นชอบในฝีเท้าของน้องอาร์มแล้วผมคิดว่า ด้วยวัยของน้องอาร์มตอนนี้เนี่ยมันต้องการโอกาสลงสนามไม่ต้องการนั่งต้องการลงไปเล่นต้องการความมั่นใจ เขาถูกคาดหมายว่าเขาจะมาเป็นกองหน้าเบอร์ต่อไปที่หากธีรศิลป์ไม่อยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยด้วยวัยของศุภชัยใจเด็ดมันถึงเวลาที่เขาจะต้องได้เป็นตัวจริงและเขาจะต้องพัฒนาฟอร์มการเล่นหรือพัฒนาฝีเท้าให้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเชปวิชก็อย่างที่ทราบว่าอาจถึงเป็นโควต้าต่างชาติก็จริงแต่ก็ยังมาใหม่แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะปรับตัวกับเมืองไทยได้ขนาดไหนแต่ศุภชัยอยู่กับทีมมานานพอสมควรไม่มีปีไหนที่น่าจะได้โอกาสมากกว่าปีนี้แล้วนะครับในวันที่นักเตะต่างชาติของบุรีรัมย์มาใหม่หมดและผมว่าศุภชัยใจเด็ดน่าจะได้โอกาสยืนหน้าเป้าและจะเล่นแบบเฟมิโน่ใช่ไหมที่เขาบอกกันคอยที่จะพักบอลหรือทำชิ่งซึ่ง ถ้าในระบบเนี้ย ศุภโชคกับศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยจะมีจุดเด่นมากๆถ้าให้ศุภชัยพักบอลแล้วก็ศุภโชคคอยสอดไปยิงศุภณัฏฐ์คอยสอดไปยิงแล้วก็มีมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างกิริคันยุคที่สามารถพาบอลไปได้จ่ายบอลทะลุช่องหรือทำชิ่ง หนึ่งสอง ผมเลยมองว่าตัวรุกสามคนกับหน้าเป้าอย่างศุภชัยเนี่ยอันนี้น่าจะตอบโจทย์มากกว่าประมาณนี้นะแต่ก็ยังไม่เห็นฟอร์มการเล่นของกิริคันยุคเต็มๆเพราะเขาไม่มีถ่ายทอดสดในเกมอุ่นเครื่องก็รอดูแล้วกันก็ประมาณนี้สำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของบุรีรัมย์ที่ผมลองจัดไม่รู้จะถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะก็คอมเมนต์เข้ามากันได้ย้ำอีกครั้งประตูเนี่ยเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินกองหลังสี่คนซ้ายสัสลักษ์ คู่เซนเตอร์ เรนาโตเคลิสกับทางฝั่งพรรษาขวานฤบดินทร์กองกลางรัตนากรกับอักบ้าใช่ไหมตัวรุกสามคนศุภโชคซ้าย กิติคันยุคตรงกลางและขวาเป็นศุภณัฐหน้าเป้าเป็นศุภชัยใจเด็ดในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมบอกเลยบุกมัน คือไม่แปลกใจหรอกที่บุรีรัมย์เขาจะปรับระบบไปหลังสี่เพราะว่าตัวรุกเขาดี ตัวรุกดีกว่านักเตะตัวรับพูดง่ายๆนะครับเพราะโอ้โหอย่างสุพนัทก็พร้อมลงเล่นเป็นตัวจริงสุปโชคก็ทีมชาติไทยชุดใหญ่ มีกิริคันยุกก็โอ้โหนี่เป็นระดับท็อปของอิสราเอลที่มา สุภชัยใจเด็ดก็ทีมชาติไทยชุดใหญ่เพราะฉะนั้นตัวรุกมันมีให้เลือกเยอะนะครับและสัสลักษณ์ก็เน้นเกมรุกนฤบดินทร์ก็เป็นแบ็คที่เน้นเกมรุกเนี่ยทำให้ผมมองว่าบุรีรัมย์จะเป็นทีมที่เกมรุกก็น่ากลัวพอสมควรแล้วยังมีพวกเชโปวิดพวกจักรพันธ์แก้วพรหมอีกที่รอ standby ได้โอ้โหเพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับสำหรับบุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้ก็น่าติดตามจริงๆนะครับอ่ะก็คอยดูแล้วกันว่าเวลาไทยลีกกลับมาเตะ จะจัดอย่างนี้หรือเปล่าซึ่งอันนี้เป็นการลองของผมนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้คอมเมนต์เข้ามากันได้ถูกใจไหมนะครับกับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงบุรีรัมย์ในสายตาต้องพานุวัฒน์นะครับอ่ะก็ประมาณนี้เรื่องของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังไงก็เป็นทีมที่น่าจับตาและ ไปกากบาทชื่อเขาจากการลุ้นแชมป์ไม่ได้ยังไงเขาก็เป็นทีมเต็งแชมป์นะครับสำหรับบุรีรัมย์ขณะที่ทิ้งท้ายกันด้วยข่าวที่ต้องบอกเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างมากเกี่ยวกับโกอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับอย่างที่ทราบว่าในเกมล่าสุดเนี่ยพี่อุ้มเขาแอสซิสต์ได้ใช่ไหมในเกมที่มารินอสชนะฮิโรชิมาสามต่อหนึ่งซึ่งหลังจบเกมเนี่ยพี่อุ้มเขาได้โพสต์รูปภาพผ่าน ไอ จี ส่วนตัวแล้วก็ใส่แคปชั่น วี อาร์ เอฟ มารินอสเรียกว่าเขาแฮปปี้กับฟอร์มการเล่นของทีมซึ่งใน คอมเมนต์ของใต้รูปที่พี่อุ้มโพสต์เนี่ยก็จะมีนักฟุตบอลไทยนักฟุตบอลของมารินอสแต่คอมเมนต์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับเป็นทางเลอันโดดามิเยาครับอดีตกองหน้าทีมชาติบราซิลชุดโอลิมปิกเมื่อปี สองพันสิบสอง นะปัจจุบันเนี่ยอยู่กับคาวาซากิฟอนตาเล่ครับ เขาได้เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมธีราทรบุญมาทันด้วยใต้รูปที่เขาลงเขาบอกว่าโจก้ามูอิโต้นะไม่รู้พูดผิดพูดถูกนะครับ ซึ่งแปลเป็นไทยว่าเล่นได้ดีมากๆโอ้โหเป็นพี่อุ้มเนี่ยผมก็น่าจะมีความสุขนะครับดามิยาวนี่คือกองหน้าดีกรีทีมชาติบราซิลนะปี สองพันสิบสอง และเขาโชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดกับอินเตอร์นาซิอองนาวมีข่าวนะหูกับสเปอร์แต่ไม่ได้ไปแล้วก็มีโอกาสไปเรอัลเบติสในลาลิกาสเปนนะครับก่อนที่จะมาอยู่กับคาวาซากิฟอนเตเล่และโชว์ผลงานได้ดีกับฟอนตาเล่อย่างมากในฤดูกาลนี้ทำไปหกประตูกับอีกสองแอสซิสต์นะครับการที่นักเตะระดับนี้มาชมเนี่ยโอ้เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับพี่อุ้มและแสดงเห็นว่านักฟุตบอลไทยก็มีดีนะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักกับนักเตะระดับโลกพี่อุ้มเนี่ยเป็นนักเตะที่ นักเตะระดับโลกรู้จักเยอะอ่ะอิเนสตาคนหนึ่งเคยเพื่อนร่วมทีมลูคัสโพโดกี้อีกหนึ่งคนลูคัสโพโดสกี้หนึ่งคนแล้วก็มีดาวิดบิยารู้จักพี่อุ้มแน่นอนอ่ะดามียาวรู้จักแล้วก็ตอนที่ ทางฝั่งมารินอสอุ่นเครื่องกับแมนซิตี้อ่ะพี่อุ้มได้ดวลกับสเตอร์ลิงดวลกับเดอะบอยอ่ะโอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อุ้มเป็นนักเตะที่ตามนามสกุลเลยครับบุญมาทันจริงๆอ่ะก็ประมาณนี้ครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับผมต้องพานุกันได้ขอบคุณอย่างมากใกล้ที่จะ หนึ่งหมื่น sub แล้วนะครับแล้วก็ติดตามเดี๋ยวจะมีเสื้อคอนซาโดเล่ซัปโปโรมาแจกในหลังจบเกมฟุตบอลเจลีกไทยดาร์บี้ในคู่ระหว่างมารินอสกับซัปโปโรลุ้นกันนะครับในวันพุธหน้าวันพุธนี้แหละเพราะฉะนั้นติดตามให้ดีใน channel ต้องซุยอย่าลืมกด subscribe กันด้วยวันนี้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ